สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พบกับรายการกินแหลกสแต็กยับครับ วันนี้มากินตำถั่วครับ ตำถั่วผักแกล้มมันก็มี แข้งครับ แล้วก็หนึ่งดอกแคครับ นี่ครับผู้สนับสนุนรายการ ปลาดุกแดดเดียวครับ ปลาดุกแดดเดียวของนายเชษฐครับ ใครสนใจก็ หาซื้อหาสั่งจองได้นะครับ เขาขายอยู่ร้านเขาเปิดอยู่ตรง หน้าวัดอ้อมน้อยนะครับ ทุกวันอาทิตย์ ถ้าสนใจก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้ เรามากินกันเลยครับ หนึ่งดอกแคครับ 10 บาทเลยครับ นี่ครับปลาดุกแดดเดียวกรอบๆทอดกรอบๆ เอาไปทอดกินกับ พวกตำพวกน้ำพริกกันแซ่บอร่อยครับ มันกรอบๆด้วยครับ เพิ่นขายแพ็คละ95 บาทเองครับ อันนี้ลุงทอดกินกับเอาไปปิ้งกับไปย่างก็ได้ครับ เริ่มพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนะครับ ตำถั่วทอดปลาดุกแดดเดียว ทอดแล้วกรอบๆทอดปลาดุกกรอบๆครับ แซ่บขนาด อย่าลืมครับ ถ้าใครสนใจก็ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ ไปหาซื้อได้นะครับ ตามตลาดนัดวัดอ้อมน้อยครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ แพ็คละ 95 บาทเองครับ ปลาดุกเพิ่นเฮ็ด สะอาด ไม่ใส่บูด ไม่ใส่สารกันบูดครับ ส่ำนี้แหละครับ